สวัสดีค่ะ หวยลาวพัฒนานะคะคุณยายนะคะตามต่องวดวันจันทร์วันที่
นี่เด่นนี่มันเอา ตัวนี้ขึ้นหากัน
10นะคะ โอ้เสียดายเนาะคุณยายเนาะ
นี่นี่มันนี่เด่นนี่
ป๊าดหลุดแต้มไปแม่งวดที่ 6 ท่านผู้ชม
นี่
งวดนี้งวดที่
นี่
7เด้อ
นี่มันเอาขึ้นไปจังซี่
แต่ว่ามีเบิดเนาะยายเนาะมีเบิดนี่
มันเอาขึ้น
สองหาคุณยายมีเบิด
นี่ นี่ก็คือกัน
ใส่งวดมึงหันคุณยายจับ
นี่นี่ นี่เด้615นี่
เออก็สิวางได้ละเนาะเฮาบ่ได้จับ เอาใหม่เอาใหม่นะคะท่านผู้ชม
โอ้คือว่าสิไปจั่งซั้นเนาะ
งวดที่ 7เนาะหลุดไปหนึ่งงวดแล้วอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ไอ้ให้คุณยายทำก่อนเด้อ
เออ เขียนก่อนเดี๋ยวพอดี
คุณยายหวัดดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
เอ
ยายเจ้
ยเนาะ
ยให้รวยๆปังๆเด้อนี่ให้เขาเด้อบัดนี้81มันคือว่า
โอ้ยเนาะงวดวันจันทร์เอาใหม่เด้อยายเด้อ ยาย แล้วละบ่ใส่เน้นตัวใด
เดียว นี่ 55ก็ให้เด้อ
บ่
ว่าสิหานี่มันมานี่
เบิ่นเตะ
กับ 85 85 ก็ให้นี่
วาย เออเนาะ
85ก็หลายเด้อเด้มึงอยากซื้อนี่มึงนี่ก็ 85มาหางหมานี่ก็ 85เบิ้ล55
วาย เนี่ย ใส่เบิ้นมีหยังแหน่เบิ่งกันน่ะ เออมาเบิ่งกันน่ะยาย
ใส่ตัวเดียวเลย
โอ้ยหามาสองตัวแล้วก็ห้าห้าเออ
นี่เอียงมานี่เป็นนี่ นี่
เอาโชว์กันน่ะยาย
อันนี้ก็85คือกัน
เจ็ดชุดหรือแปดชุดเด่น
นี่บ่
มืดนิดนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าคุณยายมักทางนี้นะคะ จับเลยแคปนะคะ เอาปิว เอาไม่คนละอันคนละงวด จับดีๆปิวปิว
เว้บ่
เออ
โว้ย ว่ามันวันที่ 10 หาเอ้ยเอ
โอ้ยเนาะ อย่าว่าเอาตัวเก่ามาออกเด้อก็ตัวเก่าล่ะถ้า 55ก็ตัวเก่าเนาะ
้ย เอาเลยบัดทีเอาเลยตัวเดียว ตัวเนี้ยตัวนี้ตัวนี้มานี่เอ้ย
งวดก่อน 5215 44 5215เนาะเสียดายอยู่4445มาอยู่ข้างหน้าเนาะยายเนาะอ่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ คุณยายให้เด่น6และ3แปดชุดเนาะยายเนาะ6 7 8นะคะ ใครไม่ทันนะคะ
เอาแปดชุด
ก็เอามือแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชม ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ เลขลาวนะคะ งวดวันที่ 10ของคุณยายนะคะ